สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านชลิตาการค้านะคะ จะพามาดูคอนโดขนาดตา 3 เซน ตัวนี้นะคะจะเป็นความยาว 9 เมตร 30 โค้ง ขนาดตา 3 เซน จะมีงาเข้าทั้งหมด 18 ช่อง เดี๋ยวเรามาดูตาถี่กันนะคะ ว่าจะถี่ประมาณไหน 3 เซนก็จะไม่ถี่จัดเป็นไซส์มาตรฐานประมาณนิ้วโป้รัดเนี่ยค่ะ ถ้านิ้วโป้ใหญ่ๆก็นิ้วโป้รัดเลย ของแม่ค้าเล็กหน่อยก็จะหลวมหน่อย ความยาว 9 เมตร อันนี้งาช่องงานะคะ จะมีงา 18 งา จะเป็น 2 ช่อง 1 งา ลูกค้าลองดูนะคะ 2 ช่องจะมี 1 งา เนี่ยค่ะ ยาวทั้งหมด 9 เมตร ตัวนี้จะมีทั้งหมด 18 งา ราคานะคะ คอนโดตัวนี้โค้งละ 50 บาท 30 โค้ง 1,500 บาท ค่าส่ง 120 บาท ถ้าซื้อ 1 ตัวก็เป็น 1,620 รวมส่ง แต่ถ้าซื้อหลายตัวก็คือคอนโดตัวละ 1,500 บาท ซื้อ 2 ตัวค่าส่งก็คิด 120 ตัวนี้ถ้าเกิดเป็น 30 โค้ง 1 ห่อจะใส่ได้ 2 ตัว นี่ค่ะ อันนี้ช่องเข้าทำมาตรฐานนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นไซส์ที่ขายดีเลยค่ะ หลายๆพื้นที่นิยมใช้กัน 30 โค้ง ไม่รู้นะที่อื่นขายดีหรือเปล่า แต่ที่ร้านอ่ะ 20 กับ 30 จะเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุด เวลาเราไปดักอะค่ะ พื้นมันก็จะโค้งๆ ถ้าเราใช้ตัวยาวนะก็จะคุ้ม ไปเจอพื้นที่แคบ เราก็สามารถหดห่วงเข้าไปได้นะคะ นี่ค่ะ ยาว 9 เมตร สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ร้านชลิตาการค้า จังหวัดชัยนาท สวัสดีค่ะ